สงฆ์จากอำเภอศรีสมเด็จ จากอำเภอเกษตรวิสัยร่วมกับ
ลงแขกเกี่ยวเขาเด้อครับ ประเพณีหายากครับลงแขกเกี่ยวเขา
ขอเชิญพี่น้องชาวอีสานบ้านท่าม่วงและบ้านใกล้เรือนเคียง
เกี่ยวเขาครับ
ร่วมการรณรงค์การเกี่ยวข้าว
หากรรมเกี่ยวเขาพระกะเกี่ยวเด้อครับ
ไปแม่ยายอังไปและตี
พระกะเกี่ยวมื้อนี้
คือว่าสิว่าเกี่ยวเขา
พระก็ต้องเกี่ยวเขาเกันครับมื้อนี้
ใหญ่บ้านก็ได้
ค่ะสำหรับพี่น้องเฮาได้อค่ะเด้อตอนนี้กากำลังเกี่ยวเข่ากันเนาะเอ่อรู้สึกว่าบรรยากาศมื้อนี้อ่าพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พร้อมอกพร้อมใจกัน
มาแล้วครับ มาครับ นี่บรรยากาศนะครับ
อ่าได้มีโอกาสมาเกี่ยวเข่ามื้อนี้โอ้ยเป็นภาพแห่งความประทับใจอีหลีเด้อค่ะ
ครับรู้สึกว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจ
นี่คือเป็น
นะครับ
หน้าวัดนะครับเป็นหน้าของวัด
ของพี่น้องชาวภาคอีสานเรานะครับยังหลงเหลือไม่มีรถเกี่ยวข้าว
ค่ะไม่มีรถเกี่ยวข้าวแต่ใช้อ่าสมัยก่อนนี่เพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นกะโคตรบ้านเฮาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานี่ล่ะเนาะ
ครับใช่แล้วครับวันนี้นะครับเป็นการรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของเราอย่างยิ่งนะครับก็วันนี้ดีอกดีใจซึ่งพระคุณเจ้าจากเกษตรวิสัยแล้วก็มหาสารคามนะครับร่วมวันนี้
คนนะครับ อ่าลงแขกนะครับแต่ละไฮ
แต่พ่อครัววันนี้ปีนี้แปลกนะครับ
เป็นไรคะ
พ่อครัว <laughs> รู้สึกว่ามองมันนี่เหลืองอลามผิดหูผิดตา
วันนี้มีกิจกรรมหลายที่นะคะอ่าไม่ว่าเป็นการแข่งกีฬาชุมชนอ่าเพื่อชุมชนจะแข็งแรงแล้วก็อ่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมในกีฬาชุมชนตั้งแต่โควิดมาไม่มีการจัดการแข่งขันกีฬา
ใช่ไม่มีการแข่งขันกีฬา
ฝุ่นนะครับ
นะเปิดไม่เป็นเหรอ
พระเกี่ยว
เออของผมก็ไม่เป็นตรงนี้ต้องเติมเหรอ
ซูมไปมันก็
อ๋อเอาไม่ออก
นั่นเป็นพระด้วยครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ครับอันนี้ลำเสียวครับนี่ครับมองปัญหาปลาสูบน้ำใส่นะครับ นี่ครับหน้าวัดทำเลดีนะครับ นี่นี่เขาลำเสียวครับนี่เป็นลำน้ำเสียว นี่ครับเพิ่นหาปูหาปลาเนี่ยครับกินกัน อันนี้เป็นหน้าของ ข้างวัดนะครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสาน เกษตรผสมผสานไว้ ดูแลรักษาวัฒนธรรมไทยไว้ครับลงแขกเกี่ยวเข่าของคนอีสานเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนจากทั่วทุกสารทิศนะครับเด้อมาซอยลงแขกเป็นงานประจำปีมันครับ อันนี้ก็อีก กลุ่มหนึ่งครับ อีกกลุ่มหนึ่งนี่ก็ลงแขกเกี่ยวเข่าครับ นี่ครับชุดหนึ่งครับ ปุ่นเด้อครับเสียงแค้น โอ้บรรยากาศดีครับ อันนี้ทางพุ่นก็จะเป็นหมอแค้นนะครับเด้อ การละเล่นการร้องเพลงครับเป่าแค้นตีกลองครับ นั่นก็เป็นการละเล่นของเพิ่นนะครับทางพุ่น
นี่ก็ได้ค่าจ้าง นี่ก็ได้ค่าจ้าง ได้ค่า มันออกศูนย์ศูนย์กับฝันเรื่องบ่เสียความฝันหรอก มันฝัน
อันนี้ก็เริ่มลงแล้วครับทั้งนี้ ครับ ขอจบการไล่แต่เพียงเท่านี้แล้วครับเด้อลงแขกเกี่ยวข้าวบ้านท่าม่วงครับ